เทคนิคผ่อนบ้านให้หมดเร็วขึ้นไปอีก สิบ ปีนะฮะ และยังประหยัดดอกเบี้ยได้อีกเป็นล้านบาท เขาทำกันยังไง วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living ครับ วันนี้ฮะเราจะมาคุยกันถึงอีกหัวข้อที่สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ซื้อบ้านกำลังผ่อนบ้านอยู่แล้ว หรือว่าคนที่กำลังวางแผนที่จะซื้อบ้านอ่ะ ผมคิดว่าควรที่จะต้องรู้มากๆเลยนะฮะ เรื่องนี้คือเรื่องเทคนิคการผ่อนบ้าน ผ่อนยังไงให้หนี้หมดเร็วขึ้นนะฮะ และประหยัดดอกเบี้ยได้เป็นหลักแสนหรือหลักล้านบาทครับ คือหนี้บ้านนะครับ ต้องถือว่าเป็นหนี้ก้อนที่ใหญ่แทบจะใหญ่ที่สุดแล้วล่ะนะฮะสำหรับชีวิตคนคนหนึ่งนะครับเพราะว่าหนี้บ้านนะฮะเขาไม่ได้ผ่อนกัน สาม สี่ ห้า ปีนะฮะเขาผ่อนกันเป็นหลัก ยี่สิบ นะฮะไปจนถึง สี่สิบ ปี และที่สำคัญนะครับได้ยินข่าวมาคร่าวๆแว่วๆว่าธนาคารแห่งหนึ่งนะฮะจะให้กู้ถึง เจ็ดสิบ ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะหนี้เนี่ยมันระยะยาวแล้วก็ก้อนใหญ่มากๆนะฮะแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือตรงนี้ครับว่าไอระยะที่เราผ่อนยาวเนี่ยรู้ไหมมันมีราคาที่ต้องจ่ายด้วยนะครับราคานั้นคือราคาดอกเบี้ยที่เราจะต้องจ่ายแบงก์เขาครับซึ่งแน่นอนฮะว่าจริงๆเราไปกู้เงินเข้ามาเราต้องจ่ายดอกเบี้ยอันนี้มันปกติอยู่แล้ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยนะครับทุกคนอาจจะทราบดีอยู่แล้ว แต่เรื่องที่ทุกคนอาจจะไม่ทราบอาจจะไม่ทราบว่าไอ้ดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายจริงๆเนี่ยมันเยอะมากนะครับให้จำไว้เลยนะฮะว่ายิ่งเราผ่อนนานเท่าไหร่นะครับดอกเบี้ยที่เราจะต้องเสียตลอดอายุสัญญายิ่งมากขึ้นเท่านั้นครับแต่ก็อีกแหละฮะว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้ไอเห็นผมพูดแบบนี้หลายคนอาจจะยังไม่เห็นภาพว่าไอ้ที่ผมบอกว่าดอกเบี้ยมันเยอะมันเยอะสักแค่ไหนกันเชียวนะครับดังนั้นวันนี้ผมเลยอยากชวนทุกคนมาคุยนะฮะและมาดูกันว่ามันเยอะจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะฮะและมันมีวิธีไหนบ้างที่พอที่จะ save cost ในส่วนนี้เพื่อที่จะเอาเงินที่เราจะต้องไปจ่ายเป็นดอกเบี้ยเนี่ยเอามาใช้ทำอย่างอื่นในชีวิตของเราแทนนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันฮะธรรมชาติของบ้านนะครับสินเชื่อที่อยู่อาศัยนะฮะการกู้เงินธนาคารนะครับธนาคารเขาจะคิดอัตราดอกเบี้ยที่เรียกว่าการคิดแบบลดต้นลดดอกครับการคิดแบบลดต้นลดดอกนะฮะคือการคิดคำนวณจากเงินต้นที่คงค้างอยู่ครับสมมติตอนเรากู้มาเงินทั้งก้อนหนึ่งล้านบาทใช่ไหมอัตราดอกเบี้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะคิดจากหนึ่งล้านทั้งก้อนนี้และพอเราผ่อนไปพักหนึ่งนะฮะพักหนึ่งพักหนึ่งเนี่ยสมมติมันเหลือสัก ห้าแสน แล้วตอนนี้ดอกเบี้ยไม่ได้คิดจากล้านหนึ่งแล้วนะครับคิดจาก ห้าแสน ที่เหลือดังนั้นเขาถึงเรียกว่าการคิดแบบลดต้นลดดอกครับซึ่งตรงนี้ผมเลยบอกไงฮะว่ายิ่งคุณผ่อนนานนะฮะยิ่งคุณผ่อนนานอ่ะต้นคุณก็หมดช้าพอต้นคุณหมดช้าปุ๊บดอกเบี้ยที่คุณจ่ายทุกเดือนทุกเดือนมันก็เยอะแล้วมันทบทบทบเนี่ยมันเป็นเงินจำนวนมหาศาลเลยนะครับซึ่งใน detail ที่ว่าการคิดแบบลดต้นลดดอกนะครับของสินเชื่อบ้านเนี่ยเขาคิดกันยังไงเนี่ยผมเคยได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับใน YouTube Channel นี้แหละฮะชื่อคลิปคือบ้านกับรถนะครับคิดดอกเบี้ยต่างกันยังไงประมาณนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะฮะหรืออยากไปขยายความเรื่องการคิดดอกเบี้ยบ้านเนี่ยก็เข้าไปดูกันได้นะครับอ่ะเดี๋ยวฟังเฉยๆจะไม่เห็นภาพตามนะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะฮะว่า ไอ้ที่ผมบอกว่าถ้าเราผ่อน สามสิบ ปี สี่สิบ ปีเนี่ยแล้วผ่อนเรื่อยๆ โดยไม่ได้ไปทำอะไรกับมันอ่ะดอกเบี้ยที่มันทบตลอดทั้งสัญญามันเยอะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับผมยกตัวอย่างนะครับจากโจทย์นะฮะผมยกตัวอย่างว่าคอนโดเนี่ยราคา สาม ล้านบาทนะครับผมผ่อน สามสิบ ปีก็เอาค่าเฉลี่ย สามสิบ ก็พอนะไม่ต้องยืดไปถึง เจ็ดสิบ หรอกนะครับนะกำหนดอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยนะครับทั้งอายุสัญญาอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งตรงนี้ผมจะใช้ เจ็ด ทุกครั้งนะครับแม้ว่าณเวลานี้ดอกเบี้ยมันจะถูกมันเหลือสักหกนิดๆแล้วล่ะเฉลี่ยนะครับยิ่ง สาม ปีแรกมันก็ยิ่งถูกถูกไหมสาม สี่ ห้า ว่ากันไปนะครับแต่ผมขออนุญาตใช้ เจ็ด ทั้งสัญญาไปเลยเพราะนะครับมันจะเป็นค่าเผื่อเหลือความปลอดภัยให้เราครับถ้าเราคำนวณออกมาแล้วมันมากกว่าเงินที่เราต้องจ่ายเราได้เตรียมตัวถูกไงแต่ถ้าเราไปคิดน้อยๆครับเราเตรียมตัวน้อยๆแต่เงินที่จ่ายจริงมันเยอะกว่าเงี้ยแผนเรามันจะผิดพลาดดังนั้นถ้าถามผมนะฮะเอาเกณฑ์ผมเป็นหลักผมจะใช้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งนะครับอ่ะโอเคทวนอีกทีนะครับบ้าน สาม ล้านนะครับผ่อน สามสิบ ปีอัตราดอกเบี้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราเอาตัวเลขพวกนี้เข้าไปใส่คำนวณในสูตรนะครับจากโปรแกรม อี แซด Financial Calculator นะฮะเราจะได้ออกมาว่าเราจะต้องผ่อนธนาคารเดือนละนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับคือเงินงวดที่เราต้องผ่อนธนาคารนะดังนั้นนะครับไอ้เงินก้อนนี้ถ้าเราส่งจนครบอายุสัญญานะครับคือ สามสิบ ปีนะครับเราจะต้องจ่ายค่างวดทั้งสิ้นนะครับ เจ็ดล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบห้า บาทเดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้กู้บ้านมา สาม ล้านบาทนะครับบ้านคอนโดฉัน สาม ล้านบาทพอเราผ่อนครบ สามสิบ ปีทำไมเราถึงจ่ายเงิน เจ็ดล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท งงไหมครับ มันคือดอกเบี้ยไงครับที่ผมบอกว่ามันเยอะมากๆไงฮะดังนั้นเนี่ยการที่เราผ่อนไปเรื่อยๆโดยไม่รู้นะครับวิธีการคิดของเขาหรือไม่ไม่สังเกตสักนิดนึงเนี่ยค่าความไม่รู้ตรงนี้ครับมีราคาที่สูงมากนะฮะสูงแค่ไหนก็ก็เท่ากว่าครับบ้านสามล้านคุณจ่ายไปเจ็ดล้านกว่าบาทนะครับดังนั้นผมถึงบอกไงฮะว่ามันสำคัญมากๆและผมอยากให้คุณรู้ตรงนี้ไว้นะครับซึ่งตรงนี้ถามว่าธนาคารผิดไหมที่คิดดอกเบี้ยเยอะขนาดนี้เขาไม่ผิดนะครับเพราะดอกเบี้ยตรงนี้มันเป็นนะฮะรายได้ของทางธนาคารเขานะฮะและเขาก็ให้เรากู้นะฮะเขาให้เรายืมเงินมาซื้อบ้านและที่สำคัญที่สุดก็คือเขาไม่ได้บังคับให้เราไปกู้เราเดินไปกู้เอาเองนะฮะดังนั้นเนี่ยตรงนี้อยากให้เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะครับธนาคารไม่ได้ผิดเลยนะมันเป็นข้อกำหนดเขาซึ่งเรา accept เรายอมรับเราเข้าใจและเราถึงไปเซ็นสัญญาไงเขาไม่ได้เอาปืนมาจ่อแล้วเราไปเซ็นถูกไหมฮะดังนั้นอย่าไปว่าเขานะครับหน้าที่ของเราคือเข้าใจวิธีการคำนวณของเขาและใช้ช่องว่างที่เขาเปิดไว้ให้นะฮะในการลดดอกเบี้ยไม่ให้จ่ายเยอะขนาดนี้นะฮะและทำให้ยอดหนี้ตรงนี้ครับมันจบเร็วขึ้นมันก็ยังสามารถทำได้อยู่นะครับซึ่งมันตลกตรงที่ว่าฮะผมเคยทำคลิปพวกนี้นะครับลงเป็น short video ใน TikTok นะฮะซึ่งก็จะมีหลายคนมามา blame ผมนะครับอารมณ์ประมาณว่าผมก็จะพูดประมาณว่าผ่อนล้านหนึ่งถ้าคุณผ่อนสามสิบปีรู้ไหมคุณจ่ายดอกเบี้ยอีกเท่านึงเลยนะ ก็จะมีเพื่อนๆบางคนนะครับมาว่าผมนะฮะประมาณว่าเออแต่อนาคตบ้านอีกสามสิบปีมันก็ไม่ใช่ล้านหนึ่งนะราคามันก็โดดเป็นสองล้านสามล้านสี่ล้านก็ว่ากันไปนะ ซึ่งตรงนี้ผมไม่เถียงเลยนะครับและผมคิดว่าคงจะเข้าใจจุดประสงค์ผมคลาดเคลื่อนไปนะฮะอย่างที่บอกไปว่าจุดประสงค์ผมอะครับคือผมอยากให้คนที่ไม่รู้นะครับทราบวิธีการคำนวณดอกเบี้ยนะครับหรือทราบวิธีการคิดดอกเบี้ยของธนาคารนะฮะผมไม่ได้บอกว่าให้เก็บเงินสดไปซื้อนะฮะผมไม่บอกเพราะผมก็ไม่ทำผมทำไม่ได้ด้วยนะฮะและผมก็ไม่ได้บอกว่าอย่าไปกู้ธนาคารไปหาสินเชื่อตัวอื่นกู้หรืออะไรผมไม่ได้จะสื่อความอย่างนั้นนะฮะสิ่งที่ผมพยายามจะสื่อออกไปนะครับคือคุณต้องรู้วิธีคิดดอกเบี้ยแค่นั้นเองครับเพื่อที่จะประหยัดดอกเบี้ยให้ได้มากขึ้นนะฮะดังนั้นก็อยากให้เข้าใจตรงกันนะครับอสังหาริมทรัพย์ครับไม่ว่าจะเป็นที่ดินบ้านคอนโดอพาร์ตเมนต์ตึกแถวอาคารพาณิชย์ต่างๆเนี่ยครับมันมีแนวโน้มเป็น uptrend ในระยะยาวอยู่แล้วนะครับอันเนื่องมาจากเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นทุกปีนะครับมันก็วิ่งตามเงินเฟ้ออยู่แล้วทำไมมันขึ้นหรอครับมันก็มาจากสาเหตุที่ว่าที่ดินนะครับมันเป็นทรัพยากรที่มีจำกัดนะฮะดังนั้นเมื่อทรัพยากรมีจำกัดนะครับความต้องการมีเพิ่มขึ้นราคามันจึงวิ่งสูงล้อไปกับเงินเฟ้อแค่นั้นเองครับมันเป็นหลัก economy แบบหนึ่งศูนย์หนึ่งนะฮะซึ่งมันก็เป็นปกติอยู่แล้วทุกคนก็รู้นะฮะว่าในอนาคตที่ดินหรือบ้านเนี่ยมันราคาสูงขึ้นอยู่แล้วเนาะนะครับก็อยากให้เข้าใจจุดประสงค์ของผมนะฮะที่พูดแบบนี้โอเคมาถึงเรื่องที่เราจะคุยกันสักทีนะฮะทีนี้จะทำยังไงดีล่ะให้หนี้มันหมดเร็วขึ้นด้วยผมพูดจริงหรือผมพูดโม้หรือเปล่าที่ว่ามันสามารถจบได้เร็วขึ้นเป็นสิบปีนะฮะและประหยัดดอกเบี้ยได้เป็นล้านนะครับเอาจากโจทย์เมื่อกี้เลยละกันไอเรากู้สักสามล้านเนี่ยคุณสามารถประหยัดได้เป็นล้านขีดเส้นใต้คำว่าเป็นล้านนะครับมันเป็นล้านจริงๆนะฮะซึ่งมันทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะค่อยๆมาเล่าให้ฟังไปนะครับไม่ต้องรีบครับวิธีแรกนะครับก็คือการโปะชำระเพิ่มต่อเดือนนะครับจากที่เคยส่งอยู่นะฮะวิธีนี้เป็นวิธีที่ค่อนข้างจะเบสิกมากๆแต่เห็นมันเบสิกเห็นเรียบง่ายนะครับแต่เอาเข้าจริงๆมันทำยากมากนะฮะเพราะการโปะเพิ่มเนี่ยมันต้องอาศัยหลายเรื่องนะครับทั้งเรื่องวินัยในการโปะทุกเดือนนะครับและความสามารถในการหาเงินมาโปะเพิ่มซึ่งตรงนี้เนี่ยฮะสำคัญมากๆนะครับสำคัญสุดๆเลยสำหรับคนที่กำลังจะผ่อนบ้านอยู่นะฮะซึ่งผมต้องบอกว่าวิธีนี้หลายๆคนทราบนะครับแต่ยังมีหลายๆคนไม่ทราบนะฮะบางคนอาจจะไม่เชื่อนะว่ามีคนไม่รู้เฮ้ยมันมีจริงๆหลายคนไม่รู้ว่าโปะเพิ่มไปได้และไอ้เงินที่เราโปะเข้าไปอ่ะมันไม่มีดอกเลยนะมันเป็นต้นล้วนๆเลยไอ้ตรงนี้ครับเป็นเป็นที่ผมบอกตลอดนะฮะว่าค่าความไม่รู้มันมีราคาแพงมากๆนะฮะมันก็เป็นประมาณนี้ครับว่าสมมติปกติเราผ่อนบ้านหรือคอนโดเดือนละประมาณ หมื่น บาทเอาหมื่นหมื่นถ้วนไปเลยแล้วกันไม่ประมาณนะครับธนาคารกำหนดว่าเราจะต้องส่งค่างวด หมื่น บาทใช่ไหมครับการที่เราโปะเพิ่มจาก หมื่น บาทเช่นเราส่ง หมื่นสองพัน นะครับไอ้ สองพัน เนี่ยเป็นส่วนโปะถูกไหมหรือ หมื่นสามพัน ไอ้ สามพัน เนี่ยเป็นส่วนโปะไอ้ สองพัน หรือ สามพัน ที่เราเพิ่มจากเงินงวดเนี่ยครับมันจะไปตัดแต่เงินต้นทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้นเมื่อมันไปตัดเงินต้นเนี่ยเงินต้นเราก็จะลด กลับมาเรื่องเดิมว่าการคิดดอกเบี้ยบ้านนะครับคิดแบบลดต้นลดดอกเมื่อเงินต้นลดดอกเบี้ยลดนะครับถูกไหมเงินต้นลดดอกเบี้ยลดเงินต้นลดดอกเบี้ยลดดังนั้นเนี่ยครับมันจะประหยัดดอกเบี้ยเพราะเรื่องนี้แหละครับยิ่งคุณโปะมากเท่าไหร่นะครับหนี้คุณจะหมดเร็วขึ้นเท่านั้นครับอ่ะเรามาลองคำนวณกันให้เห็นเป็นตัวเลขไปเลยดีกว่านะครับว่าไอ้ที่ผมพูดว่ายิ่งโปะเยอะยิ่งหมดเร็วมันจริงหรือเปล่าและมันเยอะขนาดไหนกันไปดูครับตัวอย่างนะครับซื้อคอนโดมาราคาสามล้านบาทนะครับผ่อนสามสิบปีโจทย์เดิมเลยนะฮะผ่อนอัตราดอกเบี้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตรงนี้จะแตกต่างที่ว่าแต่ละเดือนเนี่ยผมจะใส่เงินเพิ่มเข้าไป สามพัน บาทต่อเดือนนะครับและตัวเลขต่อจากนี้นะครับเป็นตัวเลขที่กดคำนวณมาจากโปรแกรม อี แซด Financial Calculator นะครับซึ่งนะฮะผมได้สอนวิธีการใช้งานไอ้โปรแกรมนี้อย่างละเอียดเลยนะครับเข้าไปดูใน YouTube Channel ได้นะครับหรือเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปวิดีโอนี้ให้นะครับในคอมเมนต์นะ พอเราคำนวณออกมาครับ กลายเป็นว่าค่างวดที่เราต้องจ่ายครับคือตัวเลขเดิม หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า บาทเนี่ยเป็นเลขที่แบงก์บอกถูกไหมแต่เราอัดเพิ่มเข้าไปอีกบวก สามพัน บาทนะครับประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพิ่มไปประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ดังนั้นเงินงวดที่เราต้องจ่ายเนี่ยกลายเป็น สองหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า บาทครับ ผ่อนครบ สามสิบ ปีครับตอนนี้เราเอาแค่ สามพัน บาทเนี่ยฮะแค่ สามพัน ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนไปเนี่ยจบครบ สามสิบ ปีปุ๊บเราจ่ายไปทั้งสิ้น ห้าล้านหกแสนเจ็ดหมื่น บาท เอาอีกที เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้นี้ผ่อนเฉยๆผ่อนงงๆทั้งสัญญา สามสิบ ปีเป็น เจ็ด ล้านแต่พอเริ่มใส่ไปแค่ สามพัน สามพัน อ่ะเอา seriously สามพัน มันคือค่าผ่อน iPhone เครื่องเดียวเองนะถูกไหมนะฮะ มันกลับเหลือเพียงแค่ ห้าล้านหกแสนเจ็ดหมื่น บาท เจ็ด ล้านกับ ห้า ล้านเกือบ สอง ล้านนะครับ ดังนั้นหมายความว่าอะไรรู้ไหมคุณสามารถประหยัดเงินได้ สอง ล้านกว่าบาทเพียงแค่คุณใส่เงินเข้าไปเดือนละ สามพัน บาทเองนะครับ สามพัน บาทเองนะฮะใน สามสิบ ปีเนี้ยคุณใส่เข้าไปเดือนละ สามพัน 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 เนี่ยประหยัดเงินไป สอง ล้านกว่าบาท เยอะมากเลยนะครับแต่ยังไม่จบแค่นั้นนะฮะการทำแบบนี้มันยิ่งทำให้หนี้คุณหมดเร็วขึ้นนะครับไอ้ สามพัน บาทต่อเดือนเนี่ยมันทำให้หนี้คุณหมดเร็วขึ้นอีก หนึ่งร้อยสิบสาม เดือน หรือพูดง่ายๆว่าเกือบ สิบ ปีเลยนะครับ หนึ่งร้อยสิบสาม เดือนเนี่ยก็ เก้า ปีกว่าๆนะฮะ เงิน สามพัน นะฮะจริงๆเงิน สามพัน หลายๆคนผมเชื่อว่านะครับคงสามารถหาได้กันทุกคนแหละครับและสามารถเจียดมาได้ถ้ามันเป็นอะไรที่เราอยากได้นะครับแต่ตรงนี้หลายๆคนมองข้ามกันไปไงฮะผมอยากให้คุณให้ความสำคัญตรงนี้กันนะครับสำหรับคนที่ subscribe ผมหรือรู้จักผมหรือเป็นเพื่อนผมนะฮะ ผมอยากให้คุณอ่ะเผื่อเงินส่วนนี้ไว้สักนิดนึง เห็นไหมครับว่าแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเงินที่คุณผ่อนอยู่คุณอัพเพิ่มขึ้นมามันช่วยทำให้คุณประหยัดเงินเยอะมากและคุณเป็นอิสรภาพได้เร็วขึ้นด้วยนี่คุณหมดเร็วขึ้น สิบ ปีมันหมายความว่าไอ้สิบปีที่เหลือเนี่ยคุณจะแฮปปี้คุณจะใช้จ่ายอะไรก็เรื่องของคุณแล้วอะครับนะดังนั้นมันสำคัญมากๆเลยอะครับแต่จำที่ผมพูดตอนแรกได้ไหมฮะว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นวิธีที่เรียบง่ายแต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะ ให้คิดภาพตามว่าจะมีสักกี่คนกันนะฮะ จะมีวินัยกับตัวเองนะครับ ที่จะโปะได้ทุกๆเดือนนะครับ เป็นเวลา สามร้อยหกสิบ งวดหรือ สามสิบ ปีขนาดนี้นะฮะ ซึ่งมันต้องใช้วินัยอย่างมาก ต้องใช้หลายๆอย่างอย่างมากครับ ต้องเตือนตัวเองตลอดว่า เฮ้ย เคลียร์ก่อน เคลียร์หนี้บ้านก่อน รีบโปะให้จบ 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 ซึ่งถ้าใครทำได้มันจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ อาจจะมีคำถามอีกนะฮะว่า เอ้ย ไอ้ที่บอกต้องโปะเนี่ย ตกลงต้องโปะ กี่บาทดีนะครับ มีคนสงสัยสิ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดี ถ้าเอาเป็นคำตอบง่ายๆนะครับ ผมก็จะบอกว่าโปะเท่าไหร่ก็ได้เท่าที่คุณไหวครับ แต่ถ้าเกิดเอามาตรฐานผมเป็นเกณฑ์นะฮะ ที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ย ผมแนะนำว่าควรโปะไม่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินผ่อน เช่น ถ้าคุณผ่อนอยู่ หมื่น บาทต่อเดือน คุณควรจะโปะไม่น้อยกว่าพันหนึ่งอะนะครับ ผมขอเจียดสักพันหนึ่ง ถ้าคุณผ่อนบ้านอยู่ สามหมื่น ผมขอสัก สามพัน นะฮะ เนี่ยเป็นค่าเป็นค่ามาตรฐานแล้ว ซึ่งอยากให้ทำให้ได้กันทุกคนนะครับ แต่ว่าถ้าใครจะโปะมากกว่านี้ สามารถทำได้นะครับ เดือนไหนเก็บได้เยอะหน่อยเอาซัด ห้าพัน เดือนไหนเอาไม่ไหวก็เอามา สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เดือนไหนแน่นๆรายจ่ายเยอะก็ให้มันเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าที่เราไหวนะครับ เอายืนพื้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ เดือนไหนมากคุณอัดคุณอัดคุณอัดไป ไอ้เงินพวกนี้ตอนนี้เราอาจจะยังไม่เห็นความสำคัญกับมันนะครับ แต่ใน long term นะฮะ มันโคตรสำคัญนะฮะ มันสำคัญมากๆ แล้วก็อีกประเด็นนะครับ คำถามคือจะไปโปะวันไหนดีนะ ถ้าถามผมอะครับ อยากแนะนำให้โปะวันเดียวกับรอบที่ธนาคารเรียกเก็บ เช่น ถ้าเรามีกำหนดต้องจ่ายค่างวดทุกวันที่หนึ่ง เราก็โปะวันที่หนึ่ง ถ้าเรามีกำหนดจ่ายค่างวดทุกวันที่สิบ แล้วก็ไปโปะวันที่สิบ พร้อมกันที่เราไปจ่ายค่างวดเลยนะฮะ และสำหรับคนที่จ่ายค่างวดโดยการตัดผ่านบัญชีโดยอัตโนมัตินะครับ คุณก็สามารถไปจ่ายเพิ่มใน Mobile Banking ได้นะครับ ไปจ่ายวันเดียวกับที่เขาตัดนั่นแหละฮะ แนะนำเป็นอย่างนี้ดีกว่าทำไมถึงแนะนำแบบนี้ครับ เพราะวันที่ธนาคารตัดรอบอะครับ จะเป็นวันที่ดอกเบี้ยทุกอย่างเซ็ตศูนย์ใหม่หมดเลยนะครับ การที่เราโปะเพิ่มไปอะมันจะไปอัดเป็นต้นอย่างเดียวไปเลยนะฮะ มันจะได้ง่ายๆ แต่เอาเข้าจริงๆมันก็โปะได้ทุกวันแหละครับ แต่ถ้าถามผมผมก็แนะนำว่าโปะวันที่เขาตัดรอบดีกว่านะครับ เป็นประมาณนี้ วิธีแรกการโปะเนี่ยฟังแล้วว่าเจ๋งแล้วใช่ไหมครับ ยังไม่จบนะ มันยังมีอีกวิธีนะครับ ที่ทำให้เงินผ่อนบ้านเราเนี่ยผ่อนหมดได้เร็วขึ้นด้วย นั่นคือการ รีไฟแนนซ์ หรือ รีเทนชั่น ทุกๆ สาม ปีครับ รีไฟแนนซ์คืออะไรนะครับ รีไฟแนนซ์เนี่ยคือการเปลี่ยนนะครับสินเชื่อจากธนาคารเดิมนะครับ มาเป็นสินเชื่อก้อนใหม่กับธนาคารใหม่ หรือธนาคารเดิมก็ได้ แต่ส่วนมากเขาก็จะทำกับต่างธนาคารกันนะฮะทำไมถึงต้องทำแบบนี้ครับ เหตุผลที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่าปกติธรรมชาติดอกเบี้ยแบงก์อะครับเขาจะถูกในช่วง สาม ปีแรก ถูกไหม สาม ปีแรกเราจะได้ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ตลอด สาม ปี แต่พอขึ้นปีที่สี่ครับ ดอกเบี้ยมันจะกระโดดและเป็น เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ เอ็ม อาร์ อาร์ อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ มันจะเป็น หก เป็น เจ็ด เป็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ดังนั้นการรีไฟแนนซ์ครับเป็นการปรับโครงสร้างหนี้เป็นการทำให้ดอกเบี้ยมันกลับลงมาถูกในสามปีแรกโดยย้ายธนาคารแค่นี้เองครับเป็นคร่าวๆง่ายๆซึ่งรายละเอียดการรีไฟแนนซ์ครับผมได้ทำเป็นคลิปนะครับลงไว้ใน YouTube Channel แล้วซึ่งเหมือนเดิมว่าเดี๋ยวจะทิ้งไว้ในคอมเมนต์นี้นะฮะใครอยากไปศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการรีไฟแนนซ์เนี่ยเข้าไปดูในคลิปวิดีโอคลิปนั้นได้เลยนะครับค่อนข้างจะสอนแบบละเอียดเลยนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการรีไฟแนนซ์นะครับมันจะไม่ใช่ช่วยแค่ลดเรื่องดอกเบี้ยนะการรีไฟแนนซ์อ่ะมันยังช่วยกำหนดกลยุทธ์ในการผ่อนได้ด้วยนะครับไม่ว่าเราอยากจะผ่อนบ้านให้หนี้หมดเร็วขึ้นนะฮะโดยการลดระยะเวลาผ่อนจากแบงก์เดิมเหลืออีกยี่สิบปีเราบอกเราอยากเล่นเกมแล้วบีบให้มันเหลือสิบห้าปีในแบงก์ใหม่ก็สามารถทำได้หรือนะครับเราอยากจะลดเงินผ่อนต่อเดือนนะครับให้มันถูกลงแต่ก่อนผ่อนอยู่หมื่นหนึ่งถูกไหมเราบอกว่าเออมันหนักไปหน่อยอยากจะเหลือสัก แปดพัน แบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับโดยการยืดระยะเวลาออกนะครับแบบนี้ก็สามารถทำได้ detail ก็อยู่ในวิดีโอที่ผมพูดไปแล้วนะเดี๋ยวลองไปดูขออนุญาตไม่พูดตรงนี้แล้วกันนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะซ้ำกันนะฮะซึ่งแน่นอนว่าการรีไฟแนนซ์นะครับมันก็จะมีขั้นตอนมีกระบวนการที่ค่อนข้างยุ่งนิดนึงเพราะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้ว่ามันเหมือนกับการไปขอสินเชื่อใหม่ดังนั้นมันจะมีการตรวจเครดิตนะครับการตรวจสอบต่างๆจากธนาคารและมีค่าธรรมเนียมต่างๆด้วยนะฮะซึ่งตรงนี้คนที่ไปรีไฟแนนซ์อ่ะอาจจะต้องมียอดหนี้ประมาณหนึ่งถึงมันจะคุ้มนะถ้าคุณเหลือยอดหนี้สักไม่กี่แสนสอง สาม สี่ ห้าแสนผมคิดว่าการรีไฟแนนซ์อาจจะไม่คุ้มนะครับเพราะจะมีทั้งค่าธรรมเนียมอะไรนู่นนี่นั่นด้วยแล้วก็เงินต้นคือเหลือน้อยแล้วอะดอกเบี้ยที่การคิดมันคิดจากต้นน้อยๆถูกไหมมันก็อาจจะไม่คุ้มกันนะครับถ้ามันเหลือเยอะอะเออรีไฟแนนซ์อาจจะคุ้มครับดังนั้นคำถามคืออ้าวถ้ามันใกล้เงินมันใกล้จะหมดแล้วอย่างเงี้ยครับเงินหรือยอดมันเหลือน้อยแล้วไม่รีไฟแนนซ์จะทำยังไงและเฮ้ยผมไม่ได้มีงานประจำทำอ่ะผมกู้ยากเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับมันก็กู้ยากเนาะ process ในการกู้ยุ่งวุ่นวายการขอเอกสารการพิจารณามันยุ่งมากๆแบบนี้จะทำยังไงไม่อยากรีไฟแนนซ์มันเลยมีอีก option หนึ่งครับคือการ retention ที่ผมบอกไปครับพูดง่ายๆมันคือการไปขอลดอัตราดอกเบี้ยนั่นเองครับการ retention นะครับสามปีแรกดอกเบี้ยมันถูกใช่ไหมปีที่สี่ดอกเบี้ยมันขึ้นปุ๊บการ retention คือการเข้าไปคุยกับธนาคารครับบอกว่าเฮ้ยพี่ผมขอดอกเบี้ยให้มันถูกลงมาหน่อยได้ไหมนะครับอาจจะไม่ต้องมาเท่ากับไอ้สามปีแรกหรอกแต่ให้มันกดลงมาหน่อยอย่าให้มันขึ้นไปขนาดนี้ฮะอย่าให้มันห้า หกขอสักสี่ สี่จุดห้าเนี่ยกำลังดีได้ไหมซึ่งโดยส่วนมากธนาคารให้นะครับสามารถไปขอ retention ได้เลยนะฮะแต่นะครับไม่ได้ได้ทุกคนนะการที่เขาจะยอมให้เรา retention นะครับเราจะต้องเป็นลูกค้าชั้นดีของทางธนาคารขีดเส้นใต้ว่าลูกค้าชั้นดีลูกค้าชั้นดีคืออะไรครับลูกค้าชั้นดีคือลูกค้าที่ไม่มีประวัติการผิดนัดชำระส่งตรงเวลานะครับน่ารักไม่บิดพลิ้วไม่โยเยอย่างเงี้ยครับลูกค้าชั้นดีและธนาคารจะ retention ให้เราได้ครับซึ่งแน่นอนว่าต้องมีหลายคนสงสัยฮะว่าเอ้าแล้วทำไมธนาคารไม่ลดให้เราอัตโนมัติเลยทำไมต้องให้ยุ่งวุ่นวายไปขอแบบนี้มันก็ไม่แฟร์นี่คิดภาพตามนะฮะ ธนาคารมีรายได้มาจากดอกเบี้ยนะครับ การที่เขา รีเทนชั่น ให้กับทุกคนที่มายื่นขอให้เขาเนี่ยมันหมายความว่าเขาไปหักรายได้ตัวเองทิ้งนะครับ เป็นเราเราทำไหมครับ เราไม่ทำเนาะ ดังนั้นสิทธิพิเศษจะได้มากับบุคคลพิเศษที่ร้องขอเท่านั้นนะครับ ดังนั้นผ่อนบ้านครบ สาม ปีนะครับ ไป รีเทนชั่น สำหรับคนที่ไม่อยากย้ายไป รีไฟแนนซ์ ซึ่งผมนะฮะก็เป็นหนึ่งคนที่ใช้กระบวนการ รีเทนชั่น นะฮะ เพราะว่าผมไม่มีรายได้ประจำเนาะ ดังนั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นการยากถ้าไป รีไฟแนนซ์ นะฮะ ดังนั้นการ รีเทนชั่น เนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์นะครับกับคนที่มีอาชีพอิสระนะฮะ หรือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจมากกว่านะครับ เพราะไม่ต้องยุ่งยากในหลาย ๆ กระบวนการครับ ก็ลองไปพิจารณาเลือกใช้กันเอาเองนะฮะ แต่สรุปว่าต้องทำนะครับทุก สาม ปี คุณควรที่จะ รีเทนชั่น หรือ รีไฟแนนซ์ ครับ ดังนั้นสรุปที่เราคุยกันมาอีกทีนะครับ วิธีการผ่อนบ้านให้หมดเร็วขึ้นเป็น สิบ ปี และประหยัดดอกเบี้ยได้เป็นหลักล้านบาท มี สอง วิธีครับ วิธีแรกคือโปะเพิ่มทุกเดือนนะครับ รายโปะทุกเดือนหรือว่ารายปีคุณได้โบนัสมาคุณแบ่งบางส่วนมาโปะบ้าง แบบนี้ยิ่งดีนะครับ โปะเท่าไหร่ดีโปะมากเท่าที่คุณจะโปะไหวครับ แต่ก็ต้องให้กำลังเหมาะนะฮะ ไม่ใช่ไปเบียดเบียนตัวเองมาก ก็เหลือไว้ใช้จ่ายให้ enjoy กับชีวิตด้วยนะครับ วิธีที่สองคือไป รีไฟแนนซ์ หรือไป รีเทนชั่น ทุกๆ สาม ปีนะครับ จริงๆมันเรียบง่ายเห็นไหมมีแค่สองเรื่องนี้เอง โปะเพิ่ม รีไฟแนนซ์ โปะเพิ่ม รีไฟแนนซ์ และเชื่อผมเถอะครับ ถ้าคุณทำแบบเนี้ยที่เราคุยกันมาเนี่ยครับ บางทีนะ สิบ ปีหมดแล้วนี่อะครับ สิบ ปีนี่หมดแล้วนะครับ ถ้ามีวินัยนะ สิบ ปีจบเกมอะครับ ปกติผ่อน สามสิบ ใช่ไหม สิบ ปีจบเกมปุ๊บ อีก ยี่สิบ ปีก็ไป enjoy กับชีวิต เอาเงินไปทำอย่างอื่น เอาไปเที่ยว เอาไปอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยย้ำอีกทีนะครับว่าค่าความไม่รู้อ่ะมันมีราคาแพงมากๆเลยนะครับ ซึ่งคนที่มาติดตามผมหรือกำลังดูคลิปนี้อยู่อ่ะ ผมอยากให้เอาไปปรับใช้กันนะครับนะ จะได้หนี้หมดเร็วขึ้นประหยัดดอกเบี้ยมากขึ้นนะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องเอ่อเทคนิคการผ่อนบ้านนะฮะหวังว่าจะได้ประโยชน์กันไปนะครับนะ ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกด subscribe ช่อง Guru Living ตัวจริงเรื่องที่อยู่นะครับ ผมจะอัปโหลดคอนเทนต์เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับ รีวิวโครงการที่น่าสนใจ อัปเดตสาระความรู้เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ให้คุณดูทุกสัปดาห์นะครับ ฝากกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่จะมีออกมาทุกสัปดาห์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ